ฉวิโสธนสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพยากรณ์อรหัตผลว่า ข้าพเจ้ารู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูกราภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าเพ้ออย่าเพิ่งยินดี อย่าเพิ่งคัดค้านคำกล่าวของภิกษุรูปนั้น ครั้นไม่ยินดีไม่คัดค้านแล้วพึงถามปัญหาเธอว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ โวหารอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบนี้มีอยู่สี่ประการ สี่ประการเป็นไฉน คือคำกล่าวว่า เห็นในอารมณ์ที่ตนเห็นแล้ว คำกล่าวว่าได้ยินอารมณ์ที่ตนฟังแล้ว คำกล่าวว่าทราบในอารมณ์ที่ตนทราบแล้ว คำกล่าวว่ารู้ชัดในอารมณ์ที่ตนรู้ชัดแล้ว นี่แลโวหารสี่ประการอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบ ก็จิตของท่านผู้มีอายุผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างไรเล่าจึงหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในโวหารสี่นี้ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสัญโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้ว เพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ยินดี ไม่ยินร้ายอันกิเลสไม่อาศัยไม่พัวพัน พ้นวิเศษแล้วพรากได้แล้ว ในธรรมที่ข้าพเจ้าได้เห็นมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ข้าพเจ้าไม่ยินดีไม่ยินร้าย พรากได้แล้วในธรรมที่ข้าพเจ้าได้ยิน มีมีใจอันทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้ว ข้าพเจ้าไม่ยินดีไม่ยินร้าย พรากได้แล้วในธรรมที่ข้าพเจ้าได้ทราบ มีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้ได้แล้วอยู่ ข้าพเจ้าไม่ยินดีไม่ยินร้าย พรากได้แล้วในธรรมที่ข้าพเจ้าได้รู้ชัด มิมีใจอันกระทำให้ปราศจากเขตแดนได้แล้วอยู่ ดูกระท่านผู้มีอายุ จิตของข้าพเจ้าผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้แล จึงหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในโวหารสี่นี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวของภิกษุรูปนั้น เธอควรชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุ ครั้นแล้ว พึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าดูกระท่านผู้มีอายุอุปอุปาทาน อุปทานขันธ์อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้ทรงเห็นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบนี้ มีห้าประการแลห้าประการเป็นไฉนคือรูปารูปรูปทานขันธ์เวทนาเวทนูปทานขันธ์สัญญสัญ ยูปาทานขันธ์สังขารูปาทานขันธ์วิญญาณูปทานขันธ์ดูกระท่านผู้มีอายุนี่แลอุปทานขันธ์ห้า ประการอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสไว้ชอบแล้วก็จิตของท่านผู้มีอายุผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างไรเล่าจึงหยุดหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในอุปาทานขันธ์ห้านี้ ดูกราภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสังโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่าดูกระท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้ารู้แจ้งรูปแล้วแลว่าไม่มีกำลังปราศจากความรักไม่ใช่ เป็นที่ตั้งแห่งความชื่นใจจึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่น ในรูปและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในรูปได้ข้าพเจ้ารู้แจ้งเวทนาแล้วแล้วแลว่าจิตของเราหลุดพ้นเพราะสิ้นสำรอกดับสละสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นในเวทนาและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่น ในเวทนาได้ข้าพเจ้ารู้แจ้งสัญญาแล้ว แลว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปทานขันธ์ที่ยึด มั่นในสัญญาและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในสัญญาได้ข้าพเจ้ารู้แจ้งสังขารแล้วแลว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปทานขันธ์ที่ยึดมั่นในสังขารและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในสังขารได้ข้าพเจ้ารู้แจ้งวิญญาณแล้วแลว่า ไม่มีกำลังปราศจากความรักมิใช่เป็นที่ตั้งแห่งความชื่นใจ จึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้น สำลอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นในวิญญาณและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในวิญญาณได้ดูกระท่านผู้มีอายุจิตของข้าพเจ้าผู้รู้อยู่เห็นอยู่ อย่างนี้แลจึงหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในอุปาทานขันธ์ห้านี้ดูกระภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวของภิกษุรูปนั้น พวกเธอควรชื่นชมอนุโมทนาสาธุครั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าดูกระท่านผู้มีอายุธาตุอันพระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบนี้หกประการหกประการเป็นไฉนคือปัทวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ดูกระท่านผู้มีอายุนี้แลธาตุหกประการอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ ชอบแล้ว ก็จิตของท่านผู้รู้อยู่ ก็จิตของท่านผู้มีอายุผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างไรเล่าจึงหลุดพ้นจาก อาสวะไม่ยึดมั่นในธาตุหกนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระ ไว้ปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสังโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่าดูกระท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าครองปฐวีธาตุโดยความเป็นอนัตตามิใช่ครองอัตไม่ใช่ครองอัตตาอาศัยปฐวีธาตุเลยจึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยปฐวีธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจความปักใจมั่นอาศัยปฐวีธาตุได้ข้าพเจ้าครองอาโปธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่น อาศัยอาโปธาตุและอนุสัยความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยอาโปธาตุได้ข้าพเจ้าครองเตโชธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยธาตุอาศัยเตโชธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่น อาศัยเตโชธาตุได้ข้าพเจ้าครองวายโยธาตุโดยความเป็นอนัตตาเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยวายโยธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจความปักใจมั่น อาศัยวายโยธาตุได้ข้าพเจ้าครองอากาศธาตุโดยความเป็นอนัตตา เพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่น อาศัยอากาศธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่น อาศัยอากาศธาตุได้ข้าพเจ้าครองวิญญาณธาตุโดยความเป็นอนัตตาไม่ใช่ครองอัตตาอาศัยวิญญาณธาตุ เลยจึงทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นอาศัยวิญญาณธาตุและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นอาศัยวิญญาณธาตุได้ดูกระท่านผู้มีอายุ จิตของข้าพเจ้าผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่อย่างนี้แลจึงหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นใน ธาตุหกนี้ดูกระ ภิกษุทั้งหลายคำกล่าวของภิกษุรูปนั้นพวกเธอควรชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุครั้งแล้วพึงถามให้ปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าดูกระท่านผู้มีอายุก็อายตนะภายในอายตนะภายนอก อันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้ชอบอย่างนี้หก อย่างนี้ละหกแลอย่างหก อย่างละหกเป็นไฉนคือจักษุและรูปโสตะและเสียงฆานะและกลิ่นชิวหาและรสกายะและโผฏฐัพพะมโนและธรรมารมณ์ดูกละท่านผู้มีอายุนี่แลอายตนะภายในอายตนะภายนอกอย่างละหกอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสไว้โดยชอบ ตรัสไว้ชอบแล้ว ก็จิตของท่านผู้มีอายุผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างไรเล่าจิตหลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในอายตนะทั้งภายในและภายนอก อย่างละหกเหล่านี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้ภิกษุผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจ ที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระไว้ปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นสังโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่าดูกระท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในจักษุในรูป จักในจักษุวิญญาณในธรรม ที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในโสต ในโสตะในเสียงในโสตะวิญญาณในธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยโสตะวิญญาณข้าพเจ้าทราบชัดว่า จิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดี ตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจในและและความปักใจมั่นในคานะในกลิ่นในคานะวิญญาณและในธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยคานะวิญญาณข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่นและอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นในชิวหาในรสในชิวหาวิญญาณและในธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยชิวหาวิญญาณข้าพเจ้าทราบชัดว่าว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปาทานที่ยึดมั่น และอนุสัยคือความตั้งใจและความปักใจมั่นใน กายในโผฏฐัพพะในกายวิญญาณในธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยกายวิญญาณข้าพเจ้าทราบชัด ข้าพเจ้าทราบชัดว่าจิตของเราหลุดพ้นแล้วเพราะสิ้นสำรอกดับสละและสลัดคืนซึ่งความพอใจความกำหนัดความยินดีตัณหาอุปทานที่ยึดมั่นและอนุสัย คือความตั้งใจและความปักใจมั่นในมโนในธรรมารมณ์ในมโนวิญญาณและในธรรมที่พึงรู้แจ้งด้วยมโนวิญญาณดูกระท่านผู้มีอายุจิตของข้าพเจ้าผู้รู้อยู่ เห็นอยู่อย่างนี้แหละซึ่งจึงได้หลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นในอายตนะทั้งในภายในและภายนอกอย่างละหกนี้แหละดูกระภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวของภิกษุรูปนั้นพวกเธอชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุครั้นแล้วพึงถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่าก็เมื่อท่านผู้มีอายุรู้อยู่เห็นอยู่อย่างไรจึงถอนอนุสัยคือความถือตน ว่าเป็นเราว่าของเราในกายอันมีวิญญาณนี้และในนิมิตทั้งหมดใน ภายนอกได้ด้วยดี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ผู้สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภละได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนแล้วโดยลำดับสิ้นโพธ สิ้นสัญโยชน์ในภพแล้วพ้นวิเศษ แล้วเพราะรู้ชอบจึงนับว่ามีธรรมอันสมควรจะพยากรณ์ได้ดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้มีอายุเมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นผู้ครองเรือน ยังเป็นผู้ไม่รู้ตถาคตบ้างสาวกของพระตถาคตบ้างแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าฟังธรรมนั้นแล้วจึงมีความเชื่อในพระตถาคตข้าพเจ้าประกอบด้วย การได้ความเชื่อโดยเฉพาะนั้นจึงพิจารณาเห็นดังนี้ว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นช่องว่างเราจึงควรเรา ยังอยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว ดุจสังที่ขัดที่เขาขัดแล้วนี้ไม่ใช่ทำได้ง่ายอย่างกระนั้นเลยเราจึงเราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์แล้วออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเถิดสมัยต่อมาข้าพเจ้าจึงละโภคทรัพย์น้อยบ้างมากบ้างละวงญาติเล็กบ้างใหญ่บ้าง ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์แล้วออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตข้าพเจ้าเมื่อเป็นผู้บวชแล้วอย่างนี้ถึงพร้อมด้วยสิกขาสาชีพของภิกษุทั้งหลายเพราะละปาณาติบาตจึงเป็นผู้ละเว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญาวางศาสตราแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูได้เป็นผู้อนุเคราะห์จาก อานุอทินนาทานถือเอาของ ที่เขาให้หวังของที่เขาให้ตนเป็นคนสะอาดไม่ใช่ขโมยอยู่เพราะละกรรมอันเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์จึงประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกลและเว้น จากเมถุนอันเป็นธรรมดาของชาวบ้านเพราะละมุสาวาทจึงเป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาทเป็นผู้กล่าวคำจริงดำรงในคำสัตย์เป็นหลักฐานเชื่อถือได้ไม่พูดลวงโลกเพราะวาจาส่อเสียดจึงเว้นจึงเป็นผู้เว้นขาดจาก วาจาส่อเสียดได้ยินจากฝ่ายนี้แล้วไม่บอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้หรือได้ยินฝ่ายโน้นแล้วไม่บอกฝ่ายนี้เพื่อทำลายฝ่ายโน้นทั้งนี้เมื่อเขาแตกกันแล้วก็สมานให้ดีกันหรือเมื่อเขาดีกันแล้วก็ส่งเสริมชอบความพร้อมเพรียงยินดี ในคนที่พร้อมเพรียงชื่นชมในคนที่พร้อมเพรียงกันเป็นผู้กล่าววาจาสมาสมานสามัคคีกันเพราะละวาจาหยาบจึงเป็นผู้เว้นขาดจากวาจาหยาบเป็นผู้ที่กล่าววาจาซึ่งไม่มีโทษเสนาะหูชวนให้รักใคร่จับใจเป็นภาษาชาวเมือง อันคนส่วนมากปรารถนาและชอบใจและ ละการเจรจาเพ้อเจ้อจึงเป็นผู้เว้นขาดจาก การเจรจาเพ้อเจ้อกล่าว กล่าวถูกกาละกล่าวถูกกาละกล่าวเป็นกล่าวตามเป็นจริง กล่าวตามอรรถ กล่าวตามธรรม กล่าววินัย เป็นผู้กล่าววาจามีหลักฐาน มีที่อ้าง มีขอบเขต ประกอบด้วยประโยชน์ตามกาล ข้าพเจ้าเป็นผู้เว้นขาดจากการพรากพืชคามและพูดคาม เป็นผู้ฉันหนเดียว งดฉันในเวลาราตรี เว้นขาดจากการฉันในเวลาวิกาล เป็นผู้เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้อง ประโคมดนตรีและดูการละเล่นเป็นข้าศึกแก่กุศล เป็นผู้เว้นขาดจากการทัดทรงและตกแต่งด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานะแห่งการแต่งตัว เป็นผู้เว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งสูงอันที่นั่งที่นอนอันสูงและใหญ่ เป็นผู้เว้นขาดจากการรับทองและเงิน เป็นผู้เว้นขาดจากการรับทาสีและทาส เป็นผู้เว้นขาดจากการรับแพะ และแกะ เป็นผู้เว้นขาดจากการรับไก่และสุกร เป็นผู้เว้นขาดจากการรับช้างโคม้าและลา เป็นผู้เว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน เป็นผู้เว้นขาดจากการประกอบธุรกรรมและการรับใช้ เป็นผู้เว้นขาดจากการซื้อและการขาย เป็นผู้เว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่ง โกงด้วยของปลอม และโกงด้วยเครื่องตวงวัด เป็นผู้เว้นขาดจากการรับสินบนล่อลวงและตลบตะแล เป็นผู้เว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการตีชิงการปล้นและกรรโชก ข้าพเจ้าได้เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายและบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง จะไปที่ใดย่อมถือเอาบริขารไปได้หมดเหมือนนกมีปีกจะบินไปที่ใดก็ย่อมมีภาระคือปีกของตนเท่าที่บินไป ข้า ข้าพเจ้าประกอบด้วยศีล ขันธ์ของพระอริยะเช่นนี้แล้ว จึงได้เสวยสุขอันปราศจากโทษภายใน เห็นจักษุด้วย เห็นรูปด้วยจักษุไม่ถือ ไม่เป็นผู้ถือเอาโดยนิมิตและโดยอนุพยัญชนะประพฤติตนเอ้ยประพฤติเพื่อสำรวมจักขุน สีอันเป็น จักขุนสีอันมีการเห็นรูปเป็นเหตุ ซึ่งบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่พึงถูกอกุศลอันลามกหรืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ รักษาจักขุนสีถึงความสำรวมในจักขุนสีแล้วได้ยินเสียงด้วยโสตแล้ว ดมกลิ่นด้วยฆานะแล้วลิ้มรสด้วยชิวหาแล้วถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว รู้ธรรมอารมณ์ด้วยมโนแล้วไม่เป็นผู้ถือเอาโดยนิมิตและโดยอนุพยัญชนะปฏิบัติเพื่อสำรวม มนินทรีย์อัน มีการรู้ธรรมารมณ์เป็นเหตุ ซึ่งบุคคลผู้ไม่สำรวมอยู่พึงถูกอกุศลอันลามกคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ รักษามนินทรีย์ถึงความสำรวมในมนินทรีย์แล้ว ข้าพเจ้าประกอบด้วย อินทรีย์สังวรพระอริยะเช่นนี้แล้ว จึงได้เสวยสุขอันไม่เจือทุกข์ภายใน ได้เป็นผู้ที่กระทำความรู้ตัวในเวลาก้าวไปและถอยกลับ ในเวลาแลดูเหลียว ในเวลาแลดูและเหลียวดู ในเวลางอแขนและเหยียดแขน ในเวลาทรง ผ้าสังฆาติบาตรและจีวร ในเวลาฉันดื่มเคี้ยวและ ลิ้ม ในเวลาถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ในเวลาเดินยืนนั่งนอน ตื่นพูดและนิ่ง เตือนพูดและนิ่ง และข้าพเจ้าประกอบด้วยศีลขันธ์ของพระอริยะเช่นนี้ ประกอบไปด้วยอินทรีย์สังวรของพระอริยะเช่นนี้ และประกอบด้วยสติสัมปชัญญะของพระอริยะเช่นนี้แล้ว จึงได้พอใจในเสนาสนะอันสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำบนภูเขาป่าช้าป่าชัฏที่แจ้งและลอมฟาง ข้าพเจ้ากลับจากบิณฑบาตภายหลังอาหารแล้ว นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าและอภิชฌาในโลกได้แล้วมิมีใจปราศจากอภิชฌาอยู่ ชื่อได้ว่าชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชฌา ละความชั่วคือพยาบาทแล้วเป็นผู้มีจิตไม่พยาบาทอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และพูดและและพูดอยู่ ชื่อว่าได้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความชั่วคือความคือคือพยาบาทและถีนมิทธะแล้วเป็นผู้มีจิตปราศจากถีนมิทธะมีอาโลกาสัญญามีสติสัมปชัญญะอยู่ ชื่อว่าได้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากถีนมิทธะและอุและอุทธัจกุจจะแล้วเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบภายในอยู่ ชื่อว่าได้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจกุจจะและละวิจิกิจฉาแล้วเป็นผู้ข้ามความสงสัยได้ไม่มีปัญหาอะไรในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ชื่อว่าได้ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิตจากวิจิกิจฉา ข้าพเจ้าครั้นละนิวรณ์ห้าประการนี้อันเป็นเครื่องทำให้ใจเศร้าหมองทำปัญญาให้ถอยหลังแล้วจึงได้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลเข้าปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติมีมีปิติและสุขแต่วิเวกอยู่ได้เข้าทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจภายในมีความเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเพราะสงบวิตกและวิจารไม่มีไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปิติและสุขแต่สมาธิอยู่ได้เป็นผู้วางเฉยเพราะหน่ายปิติมีสติสัมปชัญญะอยู่และเสวยสุขด้วยนามกายเข้าตติยฌานที่พระอริยะเรียกข้าพเจ้าได้ว่าผู้วางเฉยมีสติอยู่เป็นสุขได้จตุทัชฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโทมนัสก่อนๆได้มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ข้าพเจ้ามีจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสเครื่องยี้ยวนปราศจากอุปกิเลสเป็นจิตอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งมั่นถึงความไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วจึงได้น้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณข้าพเจ้าได้รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ที่ดับทุกข์นี้ปฏิปทาให้ถึงที่ดับทุกข์ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะนี้เหตุให้เกิดอาสวะนี้ที่ดับอาสวะนี้ปฏิปทาให้ถึงดับอาสวะเมื่อข้าพเจ้ารู้อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้เห็นอย่างนี้จิตก็หลุดพ้นแม้จากกามาสวะแม้จากภาภาวาสวะแม้อวิชชาสวะเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วได้ญาณรู้ชัดว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดูกะดูกระท่านผู้มีอายุเมื่อข้าพเจ้ารู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้แลจึงถอนอนุสัยคือความถือตัวว่าเป็นเราว่าของเราในกายอันมีวิญญาณนี้และในนิมิตทั้งหมดในภายในภายนอกได้ด้วยดี ดูกราภิกษุทั้งหลายคำกล่าวของภิกษุรูปนั้นพวกเธอควรชื่นชมอนุโมทนาว่าสาธุครั้นแล้วพึงกล่าวแก่ภิกษุรูปนั้นอย่างนี้ว่าดูกระท่านผู้มีอายุ เป็นลาภของข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้าได้ ดีแล้วที่พิจารณาเห็นท่านผู้มีอายุเช่นตัวท่านเป็นสัพพมจารี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระยาพระภาสิทธินี้แล้วภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดีพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคแล จบฉวิโสธนสูตร